ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรโอ้โหที่นี่ครับผมอยู่ที่บ้านชากใหญ่ตำบลนายายอามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี มีความรู้สึกว่าอยากนำเสนอมากถึงความสำเร็จของเจ้าของสวนที่มาก่อนหน้านั้นครับเขาใช้เคมีในการดูแลรักษาสวนของเขา ซึ่งเป็นหมอนทอง110ต้นและปรากฏว่าปี66ที่ผ่านมาเขาให้ผลผลิต7ตันจากต้นทั้งหมด87ต้นที่สำคัญครับอายุของทุเรียน 7-10 ปีเขาบอกว่าใช้เคมีอย่างหนักหมดไป 300,000 กว่าบาทโอ้โหปรากฏว่าหลังจากนั้นพอเก็บผลผลิตไปต้นโทรมมหาศาลครับไม่ว่าบงว่าใบเสียหายกันหนักมากจนที่เรียกกันว่าพื้นดินเนี่ยนะครับแทบไม่มีร่มเงาของใบไม้อยู่เลย หลังจากนั้นครับปี66เมษาเขาบอกเอาใหม่ละปรึกษากับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์บอกว่าจะใช้เต็มที่เลยกับ3เกลอโอ้โหท่านที่เคารพครับไม่น่าเชื่อก็ต้องมาบอกกันแล้วครับวันนี้ว่าผลผลิตที่ได้รับในขณะนี้87ต้นอายุทุเรียน 7-10 ปี ให้มาถึงครับขนาดนี้7ตันแล้วแค่2มีดนะครับเหลืออีกตั้งเยอะแยะเขาบอกว่าจะได้ถึง10ตันด้วยกันและภูมิใจนำเสนอว่ามันลดต้นทุนอย่างจริงจังเพราะใช้ไปแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะวันนี้พบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อกี้ผมได้ กล่าวไปนั้นเป็นความจริงไหมครับ
จริงครับ
เอ้า แนะนำตัวให้เพื่อนพ้องได้รู้จักกันหน่อยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายกฤษณะอัศจินอยู่หมู่บ้านชากใหญ่
ครับ
นะครับ
โอ้นี่ก็เป็นผู้ที่เรียกว่าภูมิใจตอบว่าจริงเลย
จริงเลย
ผมถามให้ที่ปรึกษาหน่อยนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมปรัชญพลอนันทนาบุรินทร์นะครับ เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูไคโตซานหญิงเกษตรครับผม
โอ้โหที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอ
ครับ
นะครับ ในฐานะของพี่กิต
ครับ
ผมอยากถามพี่กิตนิดนึงนะครับว่าส่วนที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นต้นไว้นะครับสวนแห่งนี้เนี่ยเป็นสวนทุเรียนนะครับทุเรียนพันธุ์อะไรมีพื้นที่อย่างไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ พื้นที่5ไร่ทุเรียนหมอนทองอายุก็อยู่ประมาณ 7-10 ปี
ปีนี้ที่ให้ผลผลิตนี่กี่ต้นกันครับ
ประมาณ87ต้น
ปีนี้87ต้น
ใช่
โอ้ครับให้ผลผลิต87ต้น
ครับ
ก่อนหน้านั้น ยังไม่รู้จักคู่หูมหัศจรรย์นั้นเป็นอย่างไรครับ
ครับ ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่รู้จักผมก็ใช้เคมีมาโดยตลอดเลยซื้อตามท้องตลาดพ่นไปพอพ่นไปเหมือนแล้วว่าเรารักษาใบเขาไม่ได้ขนาดเราพ่นบ่อยนะใบก็โทรมโทรมลงโทรมลงเหลือแต่ลูกทุเรียนแล้วก็จะมีเป็นต้นป่วยจะเยอะ
ต้นป่วยหมายความว่ายังไงมันป่วยยังไง
มันจะมีเหมือนพวกคราบเชื้อราเกาะตามลำต้นมั่งกิ่งบ้างอะคราบดำๆอะครับ
อ๋อผมอยากจะถามว่าแล้วตอนที่ปี66นะ
ครับ ครับ
ใช้เคมีอย่างหนัก ต้นทุนที่ใช้เคมีนั้นเท่าไหร่ครับ
โอ้ สูง
ครับ
200,000 กับ 300,000 นะครับ
เกือบ300,000นะ
ครับประมาณนั้น
โอ้โหเนี่ย ถ้าฟังจากที่พี่กิตเล่าเนี่ยก็ถือว่าใช้เคมีหนักมาก
หนัก
300,000 กว่าบาทเนี่ย
เคมีอย่างเดียว
กับที่5 ไร่นี่นะ
ใช่ใช่
อายุ7 ถึง 10 ปีเนี่ย
ใช่
ใช้เกือบ 300,000 ต้นทุนสูงมาก
ใช่
เพราะอันนี้หมายความว่า เป็นการรวบรวมทั้งหมดแล้ว
รวบรวมทั้งหมดเลย
เอาละครับแล้วมันเกิดอะไรวิกฤตอะไรกับต้นของเราถึงมาหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์
ก็คือว่าผม รู้จักกับพี่คมอยู่แล้ว
ครับ
เราคุยกันมาโดยตลอดพี่คมเขาจะแนะนำผมก็เลยบอกกับพี่ ว่าเดี๋ยวถ้าหมด ตัดทุเรียนชุดนี้หมดผมจะเปิดใจใช้ของพี่
อ้าว พูดอย่างนี้ถ้าผมไม่สอบถามที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เลยมันยังไงครับเล่าเรื่องนี้ผมฟังนิดเถอะครับ
ก็คือผมก็ทำมาหลายสวนเนาะเป็นที่ปรึกษาให้หลายสวน
ครับ
ก็เอาความสำเร็จตรงนั้นมาให้น้องดูว่าตรงเนี้ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและปัญหาพวกราต่างๆโรคจะไม่ค่อยมีปัญหาครับแล้วก็ลดแมลงด้วยเพราะสงสารน้องรับสารเคมีเยอะ ใช่ไหมครับพอใช้เวิลด์แพลนท์แล้วสารเคมีลดลงลดลงยาราแทบไม่ได้ใช้เลย
อ๋อเหรอครับ
ครับผมแล้วใบก็ใหญ่ยาวเงามัน
มัน เหรอครับ
ครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
แหมที่ปรึกษาก็พูดเกินไป <laughs> ถามเจ้าของสวนดีกว่าครับ ความจริงมันคืออะไรครับ
ก็เหมือนที่พี่คมพูดเลยเป๊ะเลยเพราะว่าผมฉีดอะผมก็ใช้แต่คู่หูมาโดยตลอดเลย
ครับ
ทั้งลำต้นกิ่งใบผมฉีดแต่คู่หูไม่ได้ผสมยาแมลงเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
เอ้านี่เราพูดได้เต็มปากเลยว่า
เต็มปากเลย
โอ้โหไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงอะไรเลย
ไม่ได้ใส่เลยตอนช่วงทำใบก็ฉีดแต่คู่หูเลยผมจะใส่ยาแมลงก็ต่อเมื่อแตกใบอ่อนชุดแรกพอใบเขากลางผมก็จะไม่ได้ใช้
อ๋อ พี่กิตกำลังจะพูดกับผมว่าสิ่งนี้คือเราลดเคมีที่เป็นฆ่าศัตรูพืชใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ฆ่าโรคพืชด้วย
ใช่
ก็ลดลงไป
ลด
มันก็เลยลดต้นทุนไปอย่างนั้น เอาล่ะครับ พอหลังจากเก็บเกี่ยวครั้งนั้นเปิดใจแล้วเนี่ย ต้นของเรามันโทรมที่พี่กิตว่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับทั้งเป็นดำทั้งอะไรต่างๆพอหลังจากที่เราใช้ครั้งแรกนั้นเราใช้วิธีการอย่างไรครับพี่กิตฮะ
ก็พ่นลงดินล้างดินล้างลำต้นเร่งราก
ปรับค่า pH เพราะเรามีการ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
วัดค่า pH ก่อนครับตอนผมเข้ามา
เอาเหรอครับ
กับ
เอามันยังไงครับลองบอกวิธีการนี้
คือทีมเราเนี่ยก็
บอกวิธีการเหล่านี้ทั้งหมดให้ผมฟังหน่อยเถอะครับ
กับเข้ามาที่แรกอ่ะก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมผมก็วัดค่า pH ก่อน
ครับ
ว่าค่า pH อ่ะเขามีความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่พอเรารู้ค่า pH เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเอาคู่หูเราใช่ไหมในการผสมแล้วก็ฉีดในโดสที่แบบปรับค่า pH เร็วที่สุด
โอ้
ครับ
ใช้อัตราส่วนยังไงครับไอ้การปรับค่า pH เนี่ย
อัตราส่วนนี้ต้องถามเจ้าของสวน
เอาพี่กิตมันยังไงแนะได้ไหมบอกเคล็ดลับหน่อยไหม
ถ้าลงดินเลย
ครับ
ไคโตซาน2 ขวด
2 ขวด
เวอร์แพน1 ซอง
หนึ่ง
หนึ่งซอง
ใช่โทนต่อน้ำ1,000
โอ้
ลิตร
น้ำ1,000 ลิตร
ใช่ผมฉีดโชคเลย
แล้ว pH ผมนั้นเป็นยังไง
ที่นี่จะเป็นด่างครับ
เหรอ
ครับตอบรับ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนค่า
ดีขึ้น
pH มันเป็นอะไรครับ
กด
เป็นกรด
วันนี้ปรับลงมาเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่
ถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นด่างออกไปทางกลาง
ใช่
ใช่
อย่างนั้นก็หมายความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พี่กิตยืนยัน
ยืนยัน
ว่ามันสามารถปรับค่า pH ได้
ใช่
ด้วยการใช้ไคโตซาน2ขวดคู่หู1ซอง
ใช่
น้ำ1,000 ลิตร
ใช่
เมื่อปรับไปเนี้ยพอปรับไปสักกี่วันกี่เดือนครับเราถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมาย
ผมพ่นทุกๆ10 วัน
ครับ
10 วันพ่นมาโดยตลอด
ครับ
เพียง3 รอบ
อ๋อ
เห็นเลย
เหรอ
ใบเขาจะแตกออกมาเห็นเลยครับแล้วก็ทั่วทั้งต้น
โอ้
3 รอบใช่ไหมน้อง
ใช่3 รอบ3 รอบ
เห็นความเปลี่ยนแปลง
3รอบเห็น
พอเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมามันเป็นไงครับใบดีพอมาถึงใบดี
ดำ ใบดี
พอใบดีมันก็ต้องเตรียมยาวอ๋อยาวด้วย
ยาว
ใบดียาวด้วย
ยาวลำต้นมันดูเหมือนว่าเขาสดชื่นคือกิ่งเขาไม่แห้งใช่มีน้ำมีนวลแล้วรากต้นที่ว่าป่วยรากที่เขาเสียเขาจะเกิดรากฝอยขึ้นมาใหม่ใช่
มีออร่า
ดูได้จากตาเปล่าแล้วนี่นะ
ใช่ เห็นเลยครับเอานิ้วไปเขี่ยตรงพื้นดินเนี่ยครับ
รากมันแห้ง
มันก็จะสดชื่นขึ้นเลย
ใช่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 
เห็นดูว่ามันอวบขึ้นมาเลยนะ
เห็นเลย
อ๋อก็หมายความว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็เป็นที่ภูมิใจ
ใช่
เพราะนี่คือเตรียมแล้วพอต้นดี ใบดีถูกไหมครับ
ใช่ใช่
รากดี
รากดี
หาอาหารเก่งแล้ว
ใช่
ตอนมาติดดอกอะ
โอ้โหติดดอกแทบเอาออกไม่ไหว จริงๆดอกออกทุกกิ่ง
มันยังไง เหรอ
สวนอื่นที่เข้ามาดูเขาบอกเก่งมากที่ว่ากิ่งข้างล่างติดเพราะว่าสวนอื่นเขากิ่งข้างล่างไม่ติดเลย
ปกติไอ้กิ่งข้างล่างนี่มันจะไม่
ใช่ใช่ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออก
แต่ของเราติดข้างล่าง
ของเราติด
เอาละครับพอถึงดอก แล้วมันติดผลดีไหม
ติดดีครับ ต่อให้รัดใบอ่อนถามว่ามีร่วงไหมก็มีแต่น้อยมาก
อ๋อ
ใช่ติดสัดส่วนเยอะ
ติดซะส่วนเยอะ
ใช่เพราะต้นหนึ่งอ่ะปีเนี้ยผมเอาไว้ต้นหนึ่ง70-80 ลูกแต่ถ้าต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยอายุ10
เฮ้ย
ปี100 ลูกขึ้น
โอ้โห ต้น10 ปี100 ลูกขึ้น
ครับ
7 ปี80 ลูก
ใช่
โอ้โหนี่สายแบกของจริง
แบก
ทีมเราสายแบก
เพราะเรามั่นใจยังไงครับถึงเป็นสายแบกอย่างนี้
ผมลองมากกว่าเปิดใจอยากรู้ว่าเขาดีจริงแล้วมันก็จริงอย่างที่เขาพูด
แหม เอาล่ะครับท่านผู้มีเกียรติผู้ชมที่เคารพครับนี่มาถึงตอนที่เรียกว่าท้ายรายการแล้วนะครับผมอยากจะถามครับตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ
ปี 2566 ตอนที่เราใช้เคมีเต็มที่นั้น 300,000 บาท
ครับ
ในการใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆ 300,000 บาท ปีนั้นได้ผลผลิต เท่าไหร่ครับ
ประมาณ7 ตัน 7 ตันก็อยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาท
800,000 กว่าบาท
ใช่
โอ้ได้เงินมา
ใช่
แต่เป็นค่าเคมีไปแล้ว
ใช่
300,000
ใช่
เดี๋ยวขอมือก่อนโอ้ได้เงินกำไรมา 400,000 เอง
ใช่
ปีนี้ปี 2567 เริ่มตัดไปเมื่อไหร่ครับ
เริ่มตัดไปเมื่อวันที่ 22 มีดแรก
22 เมษา
ครับมีดที่ 2 ก็เมื่อวานวันที่ 1 กับวันนี้
1 พฤษภา
กับวันที่ 2 ใช่
วันนี้วันที่ 2 พฤษภา ขณะนี้ไปกี่ตันแล้วครับ
7 ตันฝ่าละ
7 ตันกว่าแล้ว
ครับ
ก็ได้เงินมาแล้วนะครับ แล้วก็ลูกมันอะขนาดของลูกมันเป็นยังไง
กลมสวยอยู่ประมาณ 2 กิโลขึ้น
2 กิโลขึ้นไปถึง
4 กิโล
4 กิโลก็ถือว่าเหมาะสมเลยนะ
เหมาะสมและลูกสวยครับผมชอบ
ครับ
น้ำใสเขียวหยีนะฮะ
เป่ง
ภูเป่งอีก
ปูเป่งกินอร่อยรสชาติอร่อยมากครับ
เหรอ
ใช่เป่งครับกลมทุกลูก
เอาละครับนี่ยังเห็นเหลืออยู่เยอะเลยเนี่ย ปีนี้คาดว่าน่าจะทั้งหมดกี่ตัน
10 ตันผมว่าน่าจะได้10 ตัน
10 ตัน
10 ตัน
ใช้หญิงเกษตรด้วยป่ะ
หญิงเกษตรใช้ด้วย
ใช้ยังไงหญิงเกษตร
หวานรอบโคนต้นละ2 กิโล10 วันมั่ง15 วันมั่งแล้วแต่
แล้วแต่
ใช่
ว่าคาดว่าจะได้10 ตัน
ครับ
ต้นทุนของหญิงเกษตรคู่หูเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหบอกไปใครเขาจะเชื่อมั้ยเนี่ย ประมาณไม่ถึงแสนไม่เกินแสน
ไม่เกินแสนไม่ถึงแสน
นะฮะ
ท่านที่เคารพครับถ้าไฮไลท์ของการพูดคุยกันวันนี้กับพี่กิตนะครับกับที่ปรึกษา เรื่องจริงไหมที่เขาบอกว่าใช้ไม่ถึงแสนเนี่ยเพราะเราเป็นผู้ที่นำผลิตภัณฑ์สามเกลอมาให้เขาใช้เนี่ย จริงไหมครับ
จริงครับ ครับน้องรอบแรกจะสั่งลังหนึ่งก่อนเปิดใจ
ครับ
ครับทางที่สองก็ติดใจเห็นใบสวยใช่ไหมสั่งเลยครับ2 ลังแถมลังหนึ่งและล่าสุดก็2 ลังแถมลังหนึ่ง
โอ้
ครับก็ตีทั้งหมดสัก7 ลัง
ก็หมายความว่าในส่วนนี้ ที่ปรึกษาช่วยบอกเพื่อนพ้องด้วยเถอะครับว่า บางครั้งนอกจากลดต้นทุนแล้วเนี่ย หลังจากการตลาดต่างๆเนี่ย ที่เขาใช้แล้วเขาบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นยังไงบอกเพื่อนพ้องพี่น้องด้วยเถอะครับว่า
ครับผมผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยข้อดีจะแตกต่างนะครับก็คือในการลดต้นทุนการลดต้นทุนก็คือหนึ่ง เราซื้อเองฮะเราก็ได้เงินปันผลกลับคืนอยู่แล้วพอเราใช้ดีมีความประทับใจในผลิตภัณฑ์ฮะ เราสามารถแนะนำและบอกต่อเราก็สามารถได้ค่าแนะนำจากการแนะนำและบอกต่อแล้วผม และทีมงานนะครับก็จะลงไปเป็นที่ปรึกษาครับไปดูสวนหน้างานเลยครับว่าต้องการแบบไหนแบบไหนแล้ววางแผนเป้าหมายกันเราสามารถประเมินได้ครับอย่างของน้องกิจเราก็ประเมินนะเข้ามาที่แรกว่าพี่การันตีฮะก็คือล้านขึ้น
โอ้
ล้านขึ้นเพราะผมเห็นต้นแล้วครับ น้องว่าเอาจริงแล้วเขาไม่เคยได้ไงแต่ปีนี้ก็ขอแค่น้องแบบ50-50ผม50-50ก็มาจับมือกัน
เลยครับ
น้องก็ส่งงานให้ผมตลอด
ครับ
ก็ตั้งแต่ทำใบครับเปิดตาดอกจนมาถึงเก็บผลผลิตครับผม
โอ้ เป็นความภาคภูมิใจนะครับในส่วนของพี่กิตเองครับ
ครับ
จะได้บอกเพื่อนพ้องในการขอบคุณนะครับทั้งที่ปรึกษาและขอบคุณในผลิตภัณฑ์สร้างความมั่นใจให้กับเราอย่างไรครับเรียนเชิญครับพี่กิตครับ
มีคนเข้ามาดูหลายคนละ ผมก็ตอบความจริงเขาไปเลย ว่าผมใช้เวิลด์แพลนท์เขาอยู่ ถ้าพี่สนใจยังไงก็ติดต่อผมมาได้ ผมมีที่ปรึกษามีโค้ชขอให้ติดต่อผมมาครับ ใช้เยี่ยมจริงๆ
นี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับที่ทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ร่วมมือกันจับมือกันเพื่อสร้างนะครับคุณภาพของผลผลิตที่สำคัญครับคุณภาพของเงินที่ได้รับกลับคืนมาและที่สำคัญกว่านั้นอีกครับคือคุณภาพของชีวิตครับที่ปลอดภัยจากเคมีต่างๆที่ลุมเล้าเกษตรกรทั่วไทยในขณะนี้วันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้ความรู้
คร
พลังในัการทำการเกษตรเป็นอย่างดีโอกาสหน้าครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวิลด์แพลนท์ที่ไหนติดตามกันนะครับเพราะที่นี่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านครับวันนี้ลาไปก่อนทั้ง3คนครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ